สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอยงโพสต์เทียบผลข้างเคียงเข็มสามหลายหน่วยงานยังคงเร่งให้ประชาชนออกมารับวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ โดยที่ผ่านมานั้นก็มีประชาชนทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วมากมาย แต่ทั้งนี้อย่างที่รู้กันดีว่าจะต้องมีการบูสต์เข็มสามเข็มสี่ถึงจะสามารถเพิ่มภูมิร่างกายต่อสู้กับเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าหลายคนนั้นเกิดผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนล่าสุดทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์ Yong Poovorawan หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาเทียบผลการฉีดวัคซีนเข็มสามว่ามีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างโดยระบุว่าโควิด สิบเก้า วัคซีนอาการข้างเคียงจากวัคซีนชนิดต่างๆ Yong Poovorawan สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลการศึกษาวิจัยของศูนย์ที่เราทำอยู่ในการกระตุ้นเข็มสามหลังวัคซีนเชื้อตายสองเข็มการกระตุ้นด้วยวัคซีนชนิดต่างๆกันที่มีในประเทศไทยการติดตามอาการหลังฉีด สิบสี่ วันเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าอาการข้างเคียงในช่วงเจ็ดวันแรกถ้าเปรียบเทียบกับซิโนฟาร์มหรือเชื้อตายจะมีอาการข้างเคียงน้อยที่สุดไม่มีใครมีไข้เลยส่วนใหญ่ที่พบจะเป็นการเจ็บบริเวณฉีดอาการข้างเคียงจะพบได้มากในกลุ่มของไวรัสเวกเตอร์และ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างเห็นได้ชัดเจนวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เมื่อฉีดขนาดเต็มโดสวัคซีนโมเดอร์นาจะมีอาการข้างเคียงมากกว่าจากการศึกษาการกระตุ้นเข็มสามด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โมเดอร์นาการใช้ขนาดเพียงครึ่งโดสกระตุ้นภูมิต้านทานได้ระดับเพียงพอใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับการให้ขนาดแบบเต็มโดสแต่อาการข้างเคียงจะน้อยกว่า งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลายคนก็สงสัยและถามเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนกันเป็นจำนวนมากคอมเมนต์รัวๆเลยว่าอาจารย์คะมีข้อมูลของการกระตุ้นเข็มสี่ด้วยครึ่งโดสของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเมื่อเปรียบเทียบกับ full dose ไหมคะอีกท่านบอกว่า we have the third dose อีกท่านบอกว่าในเด็กการรองพื้นด้วยเชื้อตายก่อนกระตุ้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะได้ผลแนวเดียวกันไหมคะอาจารย์ขอบคุณค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ